เรื่องย่อละครเรื่องไฟน้ำค้าง อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ออกอากาศวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า วีกิจ รับบทโดยเบนสันติราช ควงพลับพลา ซึ่งรับบทโดยมุกดานรินทร์รักษ์ มางานแต่งงานของภีม รับบทโดยยูโรยศวรรธน์ กับอุษา ที่รับบทโดยฝนปริตา เพื่อหวังให้เธอตัดใจจากภีม ภีมเดินทางไปที่สวนของเดช ซึ่งรับบทโดยกฤต อัทธเสรี เพื่อที่จะเจรจาซื้อที่ดินของเดชอีกครั้ง จึงทำให้เขาเกือบจะได้พบกับแก้วลดา รับบทโดยกชกรนิมากร ภรรยาของเดช แต่เดชก็พยายามขัดขวางอย่างถึงที่สุด เพื่อไม่ให้ภีมได้พบกับแก้วลดา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมความสนุกทั้งหมดนี้ได้ในไฟน้ำค้าง อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ออกอากาศในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ ปักหมุดรับชมสดทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า และออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที สามารถรับชมย้อนหลังในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที บนแอป iQIYI